และที่สำคัญนะ บ้านกูมีกระดาษ A4 เยอะมากๆเลยนะ กูไม่กลัวหรอก บ้านกูไม่ต้องรบกันให้เปลืองกระสุน เขมรยังคงสร้าง fake news อย่างต่อเนื่องไม่ยอมลดละกันเลยจริงๆนะครับทุกคน ล่าสุด ฮุนมาเน็ตและสำนักข่าวต่างๆของเขมรได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่า เรื่องที่ประเทศเวียดนามสร้างถนนไปยังเกาะฟูกวก ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่อง fake news เป็นคลิป AI ที่ทางประเทศไทยทำขึ้น ขอให้ชาวกัมพูชา ชาวเขมรทั้งหลาย อย่าไปหลงกลเชื่อข่าวเหล่านั้นเด็ดขาด <laughs> หัวจะปวด สมกับเป็นประเทศสแกมเมอร์จริงๆนะพวกมึงนี่หลอกได้แม้กระทั่งประชาชนของตัวเอง ไม่ยอมลดละกันเลยจริงๆ อันไหนที่ทำให้ตัวเองดูเสียภาพพจน์นี่คือ จะสร้าง fake news ขึ้นมากลบเกลื่อนทันที แล้วประโคมข่าวกันเป็นข่าวใหญ่เลยนะ เอาให้แบบคนหลงเชื่อไง ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือเลยอะ ก็ไม่แปลกหรอก ที่พวกมึงสามารถตั้งซุ้มโจรเขาเรียกนะ ซุ้มโจร ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศของมึงได้ หัวจะปวดจริงๆกับพวกเขมรนี่ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะด่ากับมันยังไงดี แต่ละวัน แล้วก็ต่อมาล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆด่วนๆเมื่อคืนในขณะที่ไทยเรานะครับเผชิญภัยน้ำท่วมเขมรใช้ช่องว่างช่องโหว่ขณะที่ไทยเรากำลังอ่อนแอ จริงๆเราก็ไม่อ่อนแอนะขนกองทัพเข้ามาประชิดแนวชายแดน จริงๆเราก็ไม่อ่อนแอนะมึงประเมินผิดไปหรือเปล่าเขมรมีแค่หยิบมือเดียวนึงไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซนพวกมึงก็เนาะประเมินตัวเองสูงไปหรือเปล่า ที่ไปช่วยน้ำท่วมแค่1 ใน 4เท่านั้น แค่เศษ1 ส่วน 4แล้วถ้าพวกมึงจะมารุกล้ำไทยจริงๆ จะมาสู้รบกับไทยจริงๆในช่วงนี้นะบอกเลยว่า ก็ใช้กำลังแค่เศษ1 ส่วน 4เท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเอาทั้งประเทศไป และที่สำคัญนะ บ้านกูมีกระดาษ A4 เยอะมากๆเลยนะ กูไม่กลัวหรอก บ้านกูไม่ต้องรบกันให้เปลืองกระสุน เขาใช้กระดาษ A4 ต่อสู้เว้ย มึงกล้าหรือเปล่า มึงกล้าสู้กับกูหรือเปล่า